โอ้
ฮัลโหล test
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ก็ห่างหายกันไปช่วงนี้
อ่ะสัญญาณเข้าแล้ว
เข้าเรียบร้อย
วันนี้เราจะมีมอนิเตอร์ดูแล้ว
เราก็จะเห็นภาพของเรามาชัดเจน ช่วงนี้ก็ใกล้ถึงช่วงที่จะปลดคลายล็อกดาวน์
ประมาณเดือน1 พฤศจิกายนก็จะเปิดประเทศก็
1พฤศจิกา หลายท่านก็อาจจะกลับมาสู่ภาวะปกติมาทำงานหรือไปกินนู่นกินนี่ได้เต็มที่แล้ว
อ่า โอ้ย
หรือว่ามา
ครับผม
test เครื่องเสียงก็สามารถมาได้หลากหลายแล้ว
อืม มาได้ละก็หลายๆที่ก็รองรับให้เรียบร้อยแล้วก็หลาย่ๆคนก็อาจจะฉีดวัคซีนครบ2เข็มไปเรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้เนาะ
ไม่ว่าจะห้างจะอะไร ใช ใช่ใครที่จะทำบ้านจะทำห้องอะไรช่วงนี้ก็รีบ
ปลอดภัยขึ้นเยอะ
เก็บเกี่ยวกันเพราะว่าช่วงนี้ก็ฉีดยากันเยอะแล้วนะครับ
ครับผม ครับ
สำหรับวันนี้เราก็ตามคอนเซปต์หัวข้อ
อ่า
ของเรา
ก็ลำโพง home theater แนะนำดีกว่าแนะนำ home theater ก็ของ Klipsch ก็จะเริ่มตั้งแต่ขนาด4นิ้ว
4 นิ้ว รอบนี้เราจะมีพ่วง3 นิ้วมานิดหน่อย
มี3 นิ้วมาตัวหนึ่งก็เพราะว่ามันเป็นอยู่ในซีรีส์ reference แต่คนนี้เขาขนาดเล็กไปหน่อยแล้วก็แต่เขาเอามาเป็น center
ก็พูดถึงของเราก็มาสตาร์ทที่
นะครับ
4 นิ้วเนาะดอก
ใช่
ก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กเหมาะสำหรับห้องคอนโดก็วางได้
ก็พื้นที่ตอนนี้ที่เราวางอยู่ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว RF 4000 RP 4000F
RP 4000F
ใช่ก็ขนาดไม่ได้เล็กมากแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็
แต่ ดูความสูงก็ประมาณเอวเรา
ซุ้มเสียงก็ถือว่าโอเคเลยในระดับหนึ่ง
นะไม่ใหญ่ไม่เล็ก
กับลำโพง reference Premier ของ Klipsch เขานะครับ
ใช
ก็ถือว่าไม่ใหญ่ไม่เล็กอะขนาดจอที่อยู่เนี่ยประมาณ
่
42 นิ้ว
42
ส่วน center มันอาจถ้ามันใช้ตัว 400 อาจจะมาบังทีวีเราหน่อยหนึ่งไอเนี้ยแต่ทีวีอาจจะเป็นต้องไปแขวนผนังอะไรอย่างนี้
ทีวีแขวน
หรือว่าหาอะไรเสริมขึ้นมาให้มันสูงขึ้นมาหน่อยเพื่อรองรับในการใช้รีโมทเซนเซอร์
โจทย์วันนี้ที่เรามาแนะนำตัวดอกเล็กๆก็เพื่อที่จะให้เหมาะกับทุกขนาดห้องที่ใช้งาน
นะครับ ให้เป็นตัวเริ่มต้นของหลาย ๆ ท่านเลยก็ว่าได้
คือบางทีหลายท่านบอกว่าเอ้ยห้องผมเล็กอะผมใช้ soundbar ก็พอแต่จริงๆเราสามารถใช้สิ่งที่มัน up ยิ่งกว่านั้นได้
ให้มันดีกว่า soundbar ก็คือตอนนี้ soundbar ที่มันเหนือสุดก็จะเป็นรุ่น Cinema 1,200
1,200 ที่เป็นระบบ 7.1.4
ซึ่งราคาก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่เหมือนกัน แต่ระบบเขาค่อนข้างครบ
ครบแต่ถ้าเกิดเราแบบว่าเอ้ยเรามาต่ออะไรเล่นตรงเนี้ยพวกเนี้ยมันได้ให้เสียงที่ครบถ้วนกว่า soundbar อยู่แล้ว
เสริมเขาเรียกว่าเสริมนะ
มาเสริมมา
ใช่แล้วครับ
ต้องบอกว่า
ก็ จะเริ่มตั้งแต่ตัวไหนดี เริ่มตั้งแต่ตัว 4000F เลยดีกว่า
ตัว 4000F ข้างหน้าเราเลยดีกว่า
ใช่ ก็ตัวนี้ลำโพงรุ่น RP 4000F
อยู่ในตระกูล
ขนาด 4 นิ้ว มันจะเป็น 4.25 ป่ะ
Reference Premier รุ่นนี้จะขนาดดอก4นิ้วถ้วนครับคุณพี่
4 นิ้วถ้วนนะครับผมอันนี้นะฮะ
จะเห็นดอกเล็กๆตรงนี้
จะเป็นกรวยยาง แล้วก็ไอตัวนี้เป็น Tacticon ของสไตล์ Reference Premier เขาเลย
ใช่ถ้าเป็น Tactic Horn ของ
ว่าจะเป็น
Premier เขาจะเป็นตัวยาง
ยางๆหน่อย เพื่ออะไร
ทำให้เสียงที่ออกมามีความนุ่มนวล
ให้มัน soft ลง
ใช่ก็คือจะไม่แข็งกระด้างเหมือนรุ่น
เหมือนรุ่นก่อนๆ
ก่อนๆที่ผ่านมา
เพราะรุ่นก่อนๆ Klipsch ก็จะมีคนวิพากษ์วิจารณ์นิดนึงว่าเสียงแหลมเขาค่อนข้างที่จะ
เสียงอาจจะสากไปหน่อยแต่ถ้าเกิดคนที่ชอบเสียงแหลมแบบวัยรุ่นอะไรแบบนี้ก็จะชอบ
ก็ถือว่าโอเค
นะเขาจะชอบแบบเสียงกระชาก
คือของ Klipsch นี่เด่นๆเลยก็คือเสียงกลางแหลมเสียงพูด
ใช่ครับ
เสียง center เวลาเราดูหนังเราต้องการเสียงพูดชัดๆอยู่แล้ว
ใช
ก็ไอตัวของ
่
Klipsch เนี่ยก็สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ตรงส่วนของ Tacticon ของเขานะครับ
ใช่ตัวนี้คือต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีหลักของเขาที่อยู่ในโรงภาพยนตร์ หลักล้าน
ครับผม
เขาย่อสเกลมาให้เหลืออยู่ในลำโพงตัวนี้ในราคาเพียงแค่
35,900 บาทต่อหนึ่งคู่
35,900 อ๋อตัวนี้ 35,900
ใช่ ตัวนี้เริ่มจากราคา 35,900เลย
ก็ต้องบอกว่าราคาไม่ถูกไม่แพง
ไม่ถูกไม่แพงก็
กำลังกลางๆ
หลายๆร้านก็มีส่วนลดพิเศษให้อยู่เพิ่มเติมนะครับ ก็ลองประสานติดต่อกันดูว่า
ก็เป็นดอก4นิ้วคู่แบบ double
ใช่ เพราะว่าอย่าง 4 นิ้วก็จะมีตั้งแต่คู่หน้าเลย คู่หน้าที่เป็น tower
Tower ครับ
แล้วก็ center ตัวนี้นะฮะ center 2 ดอก แล้วก็ center 4 ดอก แล้วก็รวมไปถึงตัว surround ตัว surround ก็มีตั้งเริ่ม
อ่า
400M ก็มี แล้วก็จะเป็นถ้าเป็นไบโพล่าเนอะ2ทางก็จะเป็น
อ่า
402S
อือฮึ
อันนี้ก็จะเป็นเริ่มต้น 4 นิ้วของลำโพงรุ่นของ Reference Premier เลย ส่วนของ Reference ธรรมดาก็จะมีเป็นตัว 41M
อืม
แล้วก็จะเป็น 41SA ที่มันเป็นวางตั้งแล้วก็เป็น Atmos ออกไปนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็วันนี้น้องเขาเตรียมรูปอาจจะไม่ทัน
อ่า
ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มตัว 4000F กันเลยดีกว่า
4,000ครับผมอย่างที่บอกว่าสเปคของเราก็เป็นดอก4นิ้วแล้วก็ตัว tweeter ด้านในตัวนี้1 นิ้วนะครับผมเป็นแบบไทเทเนียม
ครับผม ครับผม
นะครับ กำลังขับตัวนี้จะรองรับที่ continuous อยู่ที่75 วัตต์ต้องบอกว่าแอมเริ่มต้น
75 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะ
ก็ ใช่แอมเริ่มต้นก็สามารถขับได้ง่ายๆ
เพราะว่าส่วนใหญ่ลำโพงของ Klipsch จะเป็นลำโพงขนาด 8 โอห์มที่มีลักษณะ 8 โอห์ม
ต้องบอกว่าทุก ทุกตัวของ Klipsch อะเป็นลำโพง 8 โอห์ม
ใช่เวลาเราดูสเปคของ
นะครับ
AVR เราก็อาจจะสังเกตตรงที่ 8 โอห์มนะ
ใช
เพราะขอ่งเขาจะมีเริ่มตั้งแต่ 6 โอห์ม
6 โอห์ม
แล้วก็จะมีวัตต์ 8 โอห์มซึ่งวัตต์ 8 โอห์มจะน้อยกว่าวัตต์ 6 โอห์มอยู่แล้ว
ใช่ แต่ของเราก็ไม่กินวัตต์ต้องบอกว่าของเราใช้วัตต์น้อย
ครับผม ไม่กินวัตต์ก็สามารถใช้แอมป์รุ่นเริ่มต้นได้เลย
ถูกต้องครับผม
ใช่
โอเค จากตัวคู่หน้า 4,000 เดี๋ยวเรามาต่อกันที่
4,000 ก็จะเป็น 400
400 400M
400M หรือ 400C อยู่ที่
เอา 400M ก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวเอาจากฝั่งโอ๊ตก่อนเลยแล้วกัน
มอนิเตอร์ 400M วันนี้เราไม่ได้มีตัวอย่างมาให้ดูเนาะ
400M ไม่ได้พกมาครับผมพอดีพื้นที่มันจำกัด
เพียงแต่ว่า 400M ตัวนี้ก็คือจะเป็นลำโพงมอนิเตอร์ เป็นลำโพง bookshelf มีหน้าตาหน้าตาก็ขึ้นอยู่ทางด้านหน้าจอแล้วนะครับผม
400M ก็เป็นลำโพง bookshelf ที่มีขนาดน่ารักน่ารัก
ดอก 4 นิ้ว
ใช่ก็มี port แขวนด้านหลัง
ใช่ เพียงแต่ว่าเจ้าไอ้ลำโพง 4 นิ้วเจ้าตัวเนี้ย สามารถใช้เป็น front ก็ได้ หรือใช้เป็น surround ก็ได้
เอามาเป็นคู่หน้าไว้ฟังเพลงก็ได้
ใช่ ถ้าเกิดคุณไม่มีพื้นที่ที่จะวางลำโพงตั้งพื้นแบบที่เราตั้งไว้แบบนี้
ครับผม
คุณก็แค่หาที่วางทีวีที่มันมีความยาวมากขึ้นแล้วคุณก็สามารถวางลำโพงสวยๆได้เลย
หรือหาเป็นขาตั้งก็ได้ขาตั้งวางเหมือนในรูปได้เลยนะ
ขาตั้งก็ได้ขาตั้งก็ได้ คือยังไงก็ได้ทำให้มันมีความเขาเรียกว่าอะไรความเสถียรในการวางมากที่สุด
ให้มันนิ่งๆให้มันนิ่งๆครับผม
ไม่ขยับไม่กระดุกกระดิกไปมาแบบนี้ เสียงที่ยิงเสียงที่ได้ออกมามันก็จะ perfect ที่สุด
ส่วน
สำหรับ 400M ก็สเปคก็เช่นเดียวกัน
ครับผม
4 นิ้วเหมือนกันแต่เขาจะมีแค่ดอกเดียว
มีดอกเดียวแล้วก็มี tweeter
ใช่จะมี tweeter ขนาด 1 นิ้ว แล้วกำลังขับตัวนี้ก็เริ่มต้นที่ 8 โอห์มสตาร์ทที่ 50 วัตต์นะครับผม
ซึ่งวัสดุดอกของ Reference Premier เนี่ยก็คือตัวดอกบูฟเฟอร์เขาจะเป็น Cerametallic
ต้องบอกว่ามีความพิเศษหน่อยของตัววัสดุดอกเขาจะเป็นแบบ spun copper cerametallic เขาบอกว่าจะวัสดุตัวนี้จะทำให้ส่งเสียงออกมาที่มีความชัดเจนครบถ้วน แล้วก็ลดความเพี้ยนของเสียงได้มากที่สุด
ลดความ
และมีความยืดหยุ่นของตัวดอกสูงกว่าดอกแบบปกติ
แล้วก็ส่วนของ tweeter เสียงแหลมก็จะเป็นไทเทเนียมนะฮะ
เป็นแบบไทเทเนียม นะครับผมก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดเป็น tweeter แบบธรรมดาจะเป็น
จะเป็นแรปโย3 คนหรือเปล่าไทเทเนียม
อันนั้นมันโจโย <laughs> ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่นะโอเค
ถ้าเกิดเป็นแบบสเปคธรรมดาเขาจะเป็นแค่อลูมิเนียม
ก็เนี่ยก็เลยว่าจะต่อด้วยตัว RC1M เลย
งั้นเดี๋ยว 400M ตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับผมก็สเปคโดยรวมก็จะใกล้เคียงกับตัว 4,000 เพียงแต่ว่ามี
ครับผม
1 ดอกนะครับผม
แล้วก็ตัวส่วนของ reference ธรรมดาเนอะก็คือผมจะส่วนใหญ่จะเรียก reference Premier reference ธรรมดาก็ตัว reference ธรรมดาก็จะเป็นตัว RC1M
ก็ถือว่าเป็นมอนิเตอร์อีกตัวหนึ่ง
เป็นมอนิเตอร์ขนาด 4 นิ้วเช่นเดียวกันก็ตัวนี้ก็จะมีตัวแขวนด้านหลังก็คือเราแค่ยึดน็อตแล้วก็เอาตัวเขาไปเกี่ยวได้เลยก็คือไม่ต้องไปใช้ขายึดอะไรให้มันเยอะแยะมากมาย
สเปคตัว body อะไรก็น่าจะพอๆกันใกล้เคียง
ใกล้ๆกันก็อยู่ที่ประมาณ2ความสูงก็อยู่ที่30เซนไม่ได้เยอะอะไรมากความลึกก็ประมาณ 120 กว่า แล้วก็สูงนิดนึง คือไม่ได้ใหญ่เลยก็คือพื้นที่เล็กๆ เหมาะสำหรับการเอาไปเป็น mini home theater ได้ง่ายๆเลย แล้วก็ส่วนขนาดกำลังขับก็อยู่ที่ 50 วัตต์
อ๋อสตาร์ทที่ 50 วัตต์เท่ากับไอตัวของ
ใช่ครับ
Premier 400M เลยนะ
แล้วก็ peak อยู่ที่ 200
เพียงแต่ว่าไอที่ไม่เหมือนกันก็คือจะเป็นวัสดุที่เราบอก
จะเป็นวัสดุดอก
นะ
ส่วนดอกเขาจะเป็นตัว IMG Woofer
IMG Woofer จะเป็นดอกแบบที่ฉีดปั๊มขึ้นรูปมาเฉยๆ
ฉีดขึ้นรูปมา แต่เสียงก็ถือว่าโอเค
โอเคในระดับหนึ่งครับ
แล้วก็
ตามราคา
tweeter ก็จะเป็นอลูมิเนียม
อลูมิเนียม ซึ่งบอกว่าถ้าเกิดของเราใช้ตัว Premier มันจะเป็นไทเทเนียม ซึ่งการส่งเสียงความถี่สูงอ่ะมันจะทำได้ดีกว่าอลูมิเนียม
ก็ ของเขาก็จะมีจุดดีของแต่ละตัวอย่างตัว Reference ก็จุดดีก็คือดูหนังเสียงชัดชัดเจน
ชัดเจนชัดเจน
ชัดเจนเลยส่วน Reference Premier เขาก็จะดูหนังชัดแล้วก็อาจจะบวกขึ้นมาพวกฟังเพลง
ใช
ต้องการความ
่
soft ๆของเสียง ซึ่งไม่ต้องการความจัดจ้านของเสียง
ถ้าเกิดคนที่ไม่ชอบเสียงจัดมาก Premier ถือเป็นอะไรที่ลงตัว
แต่ถ้าใครอยากดูหนังชอบดูหนังแบบดูหนัง 100%เลย Reference ตัวเนี้ยก็ถือว่าตอบโจทย์เลย
Reference ก็เหมาะถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดี ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะถ้าเกิดคุณจับชุดดีๆนี่คุณได้ต่ำกว่า
ใช่ใช่
50,000 บาทอีกนะ
ใช่ครับผมหรือ สอบถามมาเข้ามาอีกก็ได้ว่าเราจะจัดชุดกันยังไง นะครับ
ได้
ส่วนต่อพวกมอนิเตอร์ตัวมอนิเตอร์ surround ก็จะมีอีกตัวหนึ่ง ของ Reference Premier จะเป็นรุ่น RP 402S
402S ต้องบอกว่าตัวนี้เป็น surround ที่มีความพิเศษ
อืม
เป็น surround ที่คนอาจจะไม่นิยมใช้กัน
อืม
เป็น surround แบบเขาเรียกว่าไดไบโพล่าก็คือการยิงสองทาง
ไบโพล่า ส่วนคนที่นิยมก็จะเป็นระบบที่มันเริ่มต้นได้แต่7ขึ้นไป
7 ขึ้นไปจะนิยม
หรือเป็นระบบ 5 แต่อยากได้ลำโพงข้างหลังเป็นไบโพล่าเพื่อจะยิงโอบล้อม
เสียงเสียงแบบอบล้อม ใช่
ก็รูปก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นรูปตัวอย่างของทางเว็บต่างประเทศที่เขาทำรูปมาให้ดูนะครับ
ใช่ครับผม
จ้า RP 402S เห็นไหมขึ้นกันไหม ก็จะเป็นลักษณะนี้
โอเคอันนี้รูปชัดๆ ชัดเจนจริงๆก็สวยนะ
ใช่
เป็นลำโพงที่สวย
คือเป็นลำโพงที่ครบวงจรมากกว่า ก็คือเหมือนเอามาตัวหนึ่งแต่ได้ทั้งสองดอกเลย
จริง ได้สองตัวก็คือมันจะเชื่อมเสียงด้านหน้ากับด้านหลังให้
ใช่
มันเข้ากันเป็นวงกลม
คือสามารถทำเป็น 5.1 ก็ได้
คือส่วนตัวผมชอบนะ ความรู้สึกส่วนตัวแต่ถ้าเกิดซื้อตัวนี้ไปใช้
อืม ครับผม
มันจะมีปัญหาข้อหนึ่ง
อ่ะว่าไงจ๊ะ
จะขายทิ้งยากเฉยๆ เพราะว่าคนไม่นิยม
อ๋อคนไม่นิยม
แค่นั้น เพียงแต่ว่าเรื่องเสียงอะดี ต้องมาดูสเปคกันดีกว่าครับผม
อืม
เจ้าตัวนี้ก็จะมีขนาดดอก
ครับผม
4 นิ้วแต่จะเป็นดอกแบบ
ครับผม
double
อ่า
ยิง 2ทางนะครับผม
ดอกยิงสองทางนะ
แล้วก็เจ้าตัว tweeter ก็จะเป็น tweeter 1 นิ้ว ซึ่งก็เป็น tweeter แบบ 2 ทางเช่นเดียวกันแบบ hybrid cross นะครับผม
แบบ แต่ไทเทเนียม
เอา
แต่
เล่นเล่นไปแล้วเมื่อกี้
ยังจะเล่นต่อโอเค
ยังจะเล่นต่อโอเคกำลังขับเขาจะอยู่ที่ 75 วัตต์เท่ากับตัว 400M
ก็คือตัวเนี้ยก็คือ 75 วัตต์เลย
75 วัตต์
ไม่ได้มีคูณ2ไม่ได้มีเบิ้ลอะไรเลย
ไม่บงไม่เบิร์นครับผม 75 วัตต์เพียวๆนะครับ
ครับผม ก็ถือว่าเป็นลำโพงไบโพล่าที่ น่าใช้เหมือนกันก็คือเอามาจับคู่กับเซต4เนี่ย
น่าใช้น่าใช้
ถือว่าได้เลยหรือว่าเอามาจับกับเซต5ก็ได้
คือไม่ว่าจะเป็นระบบ ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นจุด5หรือจุด7อ่ะคุณสามารถเป็นตัวเลือกที่ดีเพียงแต่ว่าราคาของเขาจะสูงกว่ามอนิเตอร์
อืม อืม
ถ้าเกิดเป็นมอนิเตอร์ 4 นิ้วจะเริ่มต้นที่เท่าไหร่พี่วัด RP 4000 400M 400M จะเริ่มต้นที่เท่าไหร่
4 นิ้วใช่ไหม อ๋อ 400M อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูสักครู่นะครับ เพื่อความถูกต้องเลย 400M อยู่ไหนเนาะ30,000ไม่ถึง แป๊บหนึ่งนะครับ
400M 21,900 ไป
เออใช่ประมาณ 21,900 บาท
แต่ถ้าเกิดเราใช้เป็นตัว 402S ราคามันจะโดดขึ้นมา
402S ก็ 31,900
ราคาจะโดดขึ้นมาถึง 10,000 บาทนะครับผม
ก็ถือว่าถูกกว่าซื้อ 2 คู่ของ 400M
ถูกต้อง
แต่มันได้ในตัวเดียวก็คือไม่ได้ใช้พื้นที่ที่มันโอเคเลยกระทัดรัดเลย
ใช่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่ขนาดห้องของเราด้วยว่าเหมาะกับสำหรับการใช้ลำโพงแบบไดโพล่าอะไรแบบนี้หรือเปล่านะ
ครับผม
โอเค
ลองดูตัวต่อไป
จบ ตัวนี้ต่อไปตัวต่อไปเลย
ก็จะเป็นตัวนี่ละเป็นตัว center
center center ผมเริ่มที่ตัว 400C ก่อนดีกว่า
center ก็จะเริ่ม 400C ก็เป็นขนาด 4 นิ้ว 2 ดอกตัวด้านล่างนี่เลยนะครับ ซึ่งมีตัว tweeter อยู่ตรงกลาง
ใช่เช่นเดียวกันนะผมก็มี tweeter
ก็ ให้เสียงพูดที่ค่อนข้างที่จะชัดเจน
ชัดเจนต้องบอกว่าดอกขนาด
คือเสียงใหญ่เกินตัว
ต้องบอกว่าถ้าดอกขนาด4นิ้วก็ถือว่าเป็นลำโพงที่เอ้ยเริ่มเล่นได้แล้วเริ่มขยับได้แล้วนะ2ดอกตรงนี้
ใช่ครับ
ก็จะมีขนาดดอก4นิ้วแบบ double มี tweeter ขนาด1นิ้วเป็นแบบไทเทเนียมแล้วก็เจ้าตัวดอกวูฟเฟอร์ก็เป็นแบบ cerametallic เหมือนกันนะครับผมเพราะว่า
Cerametallic ก็คือ reference Premier เริ่มขึ้นต้นด้วยตัวย่อ RP นี่คือ Cerametallic หมดแล้ว
ใช
แล้วก็เป็น
่
tweeter แบบไทเทเนียมนะฮะ
ถูกต้องนะครับผมเจ้าตัวนี้นะแล้วก็จะมีกำลังขับเริ่มต้นอยู่ที่75วัตต์ที่8โอห์มเหมือนเดิม
ครับผม กำลังขับเท่าไหร่นะ
75วัตต์ครับ
ถือว่าวัตต์เริ่มต้นได้ดีมากเลยนะ
ใช่ก็ใช้กับ AVR ได้หลากหลายแบรนด์เป็นตัวเริ่มต้นของเขาเลยเพราะส่วนมาก AVR ขับเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ100วัตต์นะ
ใช่ครับ100 ถึง 110 วัตต์
ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าผมจำไม่ผิดจะอยู่ประมาณนี้ซึ่งบอกว่าถ้าเกิดขับชุด4นิ้วอ่ะเริ่มต้นที่ AVR สัก 20,000 ต้นก็สามารถขับได้แล้ว
ประมาณ 22,000 24,000 28,000
ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์Marantz Yamaha Onkyo
แต่ถ้าให้อยากให้เราจัดชุดก็เนี่ยแจ้งมาเดี๋ยวเราจัดชุดรวมให้อีกทีนึงนะครับ
ได้หมด ถูกต้อง คือถึงว่าคุณจะใช้ AVR แบรนด์ไหนแต่ character Klipsch มันก็ยังคงเอาไว้
โดดเด่นของเขาอยู่แล้ว
ถูกต้องเพียงแต่ว่าหลายคนก็อาจจะแบบว่าเอ้ยนิยมใช้Marantz
คือ AVR เอามาขับเขา
กัน
Marantz ตอนนี้จะมีแบรนด์เลยนะ
บาง
Marantz Onkyo
Marantz Onkyo Yamaha
Denon
Denon Pioneer
Pioneer ก็หลักๆประมาณ 5 แบรนด์
หลักๆที่เห็นอยู่ในตลาด AVR 5 แบรนด์ยกเว้นจะเป็นแบบแบรนด์ลึกๆที่เขา ไปเล่นแบบแยก pre แยก power อะไรแบบนั้นก็คือจะออกมาอีกเยอะ
แยก pre แยก power กัน
นะครับผมโอเคผ่านจาก 400C เอา 400C ราคายังไม่ได้บอก
นะครับก็ราคาเขาจะอยู่ที่ 19,900
19,900 บาท
อันนี้คือราคาตั้งนะ ส่วนลดยังไงก็มีเพิ่มเติมอยู่ละ
โอเค
นะครับ แล้วก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือตัว
ตัวเล็กของเขา
RP 404C
404C โอเค 404C
404C ก็คือจะเป็นลำโพงที่มีขนาดดอก center ทั้งหมด4ดอก
จริงๆก็คือ
เป็นตัวนี้แหละ
สเปคเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าเขาจะมีความยาวเพราะดอกของเขาเยอะขึ้นมาอีก 2ดอก
สเปคใช่ ใช่แต่กำลังขับมันก็อาจจะ boost ขึ้นมาหน่อยนึงเป็น 125 วัตต์
โอ้125 วัตต์
นะครับ แล้วก็ เหมือนเดิมสเปคเท่าเดิมทุกอย่างวัสดุเหมือนเดิมก็คือยืดความกว้างของ center ให้มันกว้างขึ้นคือหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยระหว่าง
คือ
center 2ดอกกับ center 4ดอกเนี่ย
มันดีต่างกันยังไง
มันดีต่างกันยังไงก็คือ center 2ดอกเนี่ยความชัดมันจะค่อนข้างที่จะต
มันจะตรงมาด้านหน้า
รงตัวผู้นั่งเลยพุ่งเข้ามาหาเราโดยตรงๆเลยส่ว่น4ดอกเนี่ยมันจะมีความกว้างของเสียง
ใช เสียงมันจะเป็นแบบใบพัดออกมา
มันจะกว้างขึ้นเราจะรู้สึกว่ามันกว้างเสียงพูดมันจะกว้างขึ้น
กว้างขึ้น คือถ้าเกิดห้องคุณแคบห้องคุณไม่กว้างผมแนะนำแค่2 ดอก
ก็แค่ 2ดอกใช่ครับผม
2ดอกพอแต่ถ้าเกิดห้องคุณแบบมีความกว้างมีความใหญ่คือเป็นแบบห้องรับแขกแบบเปิดโล่งอ่ะคุณใช้แบบ4ดอกก็เหมาะนะครับผม
แต่4ดอกก็คนหลายๆคนก็ชอบเพราะว่ามันดูหล่อดี
เออจริงๆมันสวยแหละ
ใช่แล้วก็หาขาตั้งที่มันแหงนๆขึ้นให้มันแบบสวยๆขึ้นมาเพราะตอนเนี้ยที่สินค้าที่เราขายช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยขายดีๆก็จะเป็นตัวดอก
<laughs> โอ้ จบ
RP 504C
504ต้องบอกว่าไอตัว The Best Sale ของเราจะเป็น 504C ต้องบอกว่าปีหนึ่งเราขายไป100กว่าชุดเลยนะ
ใช่ ใช่ไหม
ใช่ 504C ต้องบอกว่า
ถือว่าเป็นตัว ที่คนชอบมากเพราะว่าเสียงเขาทั้งใหญ่ทั้งหนาแล้วก็เลนส์กว้างขึ้น
คนชอบคือ
แต่ตัว 4นิ้ว4ดอก 404C นี่ก็ไม่ได้น้อยหน้านะ
ไม่ได้น้อยหน้าเพียงแต่ว่า 504เขาจะโดดขึ้นมาเยอะหน่อย
ใช่ ใช่ครับผม
เพราะว่าจากสถิติมาเราขาย 5,000F ขึ้นไปคนก็จะเริ่มใช้ 504 กันแล้ว
อืม ใช่
มันเลยทำให้
เพราะมันเป็นเลนส์ของ5นิ้วไป
ใช่ก็คือตั้งแต่ 5,000F 6,000F 8,000F อ่ะเขาจะจับ
เพราะเดี๋ยว
504 กันหมดก็เลยทำให้ตัวนี้มีการขายดีเป็น the best seller ของ
ใช่
center ของเรานะครับผม
เพราะเดี๋ยว week หน้าเราก็จะมาแนะนำลำโพงขนาด5นิ้วเพิ่มเติมขึ้นมาแต่วันนี้เราเป็น 4นิ้วก็ราคาตัวของ
อ่ะเดี๋ยวมาลองดูอ่ะต่อไปครับผม ถัด
404C เนี่ยก็จะอยู่ที่ 31,900
31,900 ก็เรียกได้ว่าอยู่กลางๆ
ซึ่ง ราคาใกล้ คุ้นๆกับไอตัว 402S
ใกล้เคียงใกล้เคียงกัน
ครับผมก็น้ำหนักก็ไม่ได้หนักอะไรประมาณ12โล
โอ้ยไม่หนัก
สำหรับตัว 404C แล้วก็
หิ้วสบาย
คือมันหล่ออ่ะ4นิ้วดอกสีทองอย่างหล่อเลย ยังไงก็หล่อว้าย
สวัสดี โอ้
ขอโทษนะครับโทรศัพท์หล่น
เราโทรศัพท์หล่นโอเคสวัสดีพี่เก๋นะครับสวัสดีที่เข้ามารับชมกันนะครับหลายท่านก็อาจจะติดธุระทานข้าวตอนเที่ยงก็มารับชมย้อนหลังกันได้
สวัสดี ใช่ครับผม
นะครับผมไม่ใช่ปัญหาตรงนี้
ส่วนอยากได้ข้อมูลราคาอะไรเพิ่มเติมก็แจ้งมาเดี๋ยวเราก็
แจ้งมา inbox
มีทางเจ้าหน้าที่เขาประสานงานต่อให้อยู่แล้ว
ใช่
โอเคแล้วก็ตัวนี้เลยพี่พิเศษสุดๆก็จะเป็นตัว Atmos ถูกไหมคราวนี้เราจะมาถึงลำโพง Atmos ละ
อ่ะ Atmos อ๋อ Atmos มีขนาด 4 นิ้วอ่ะโอเค
ก็จะมีเริ่มต้นตั้งขนาดของ Klipsch ก็จะมีเริ่มต้น4นิ้วซึ่งเป็นระบบลำโพงที่มันแหงนขึ้น
อ่ะแหงนขึ้น
คือตัวเนี้ยมันพิเศษก็คือมันจะมีสวิตช์ด้านหลัง
อืม
ไว้สำหรับเลือกว่ามันเป็นลำโพง surround ก็ได้คือแปะไว้ข้างบนแล้วก็ให้มันเป็นลำโพง surround หรือให้มาเป็นลำโพง Atmos วางไว้ด้านหน้าก็ได้เพื่อให้ที่ให้จะสะท้อนเสียงขึ้นไปจากข้างบน
อ่า ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงครับถ้าเป็นรุ่นเล็กจะไม่มีสวิตช์
อ๋อรุ่นเล็กไม่มีใช่ไหม
รุ่นเล็กไม่มี cross ครับผม
อ๋ออันนั้นมันเป็น 500 SA อ๋อโอ่เคส่วนตัว400เนี่ยก็ลักษณะมุมยิงก็จะตามรูปเลยเดี๋ยวจะทางน้องเขาจะยิงรูปขึ้นไปให้นะ
500 SA ใช ใช่ แต่เขาจะแขวนเหมาะนะตัวนี้
แขวนก็เหมาะก็คือถ้าแขวนคือตัวเล็กแล้วก็มันองศาที่มันยิงเข้ามามันโอเคเลยคือตัวมันก็ไม่ได้ใหญ่เหมือนเอาตัว
เล็กๆกระทัดรัด ใช่
400M ไปวาง
ใช่
นะครับก็อันนี้จะเป็นตัว 400 SA ที่แหงนจากเทิร์นจากข้างหน้ายิงขึ้นไปข้างบนลงมานะฮะ
ใช่ หรือว่าคุณจะแขวนข้างบนก็ได้นะให้มันยิงลงมา
จะเป็นรุ่น R41SA ขนาดกำลังขับก็อยู่ที่ 500 วัตต์
500 วัตต์โอ้
คือขนาดวัตต์ก็โอเค
ฮะขับ 500 วัตต์
50 วัตต์
50 วัตต์โอเค
โอ้ตายแล้ว
ตกใจแล้ว 500วัตต์
สายตาตั้งแต่โทรศัพท์ร่วงนี่ตกใจขึ้นเยอะ
รู้สึกว่าจะรวนนิดนึงครับผม
<laughs> จะรวนนิดนึงแล้วก็ตัวลำโพงเขาขนาดน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 2.7 กิโล
2.7 โลก็ถือว่าเบา
ซึ่งไม่ได้หนักมาก
ไอ้ในตัวนี้ผมว่าแขวนสบายเลย 2.7 โลเขาทำมาเพื่อการแขวนเลย
ก็คือจริงๆตัวเนี้ยเขาเป็นลำโพง
ก็ด้วย
surround หรือเอามาทำเป็น Atmos ก็ได้คือเอามาทำได้ 2ลักษณะ 2ทาง
อ๋อ คือบ้านใครไม่อยากที่จะวางขาตั้งเพื่อวางลำโพง C1M หรือ 400M อะไรตรงเนี้ยเขาก็เอาไปแขวนติดแปะผนังไว้เลย
ครับ แล้วก็ท่านใดที่แบบไม่สะดวกที่จะเจาะเพดานฝ้าอะไรพวกนี้ก็ไอตัวเนี้ยเอาสามารถเอามาวางยิงสะท้อนให้ได้
ครับ สะท้อน หรือไม่ก็แปะจากด้านบนให้เขายิงลงมาได้นะเพราะของเขาเป็นองศาแบบเฉียงเฉียงลงมาพอดี
ใช่ก็เป็น high front ไป ยิงมาแปะเพราะเมืองนอก
ใช่ high front
และผมเห็นเมืองนอกเนี่ยเขาแปะกันเยอะๆในรูปก็น่าจะมีอยู่เมื่อวานให้น้องเขาลองดูอยู่
มันมี high front กับ high back ที่เขาทำ
มันจะมีแปะข้างหน้าแล้วก็ยิงลงมาข้างล่าง
ใช่เป็นระบบจุด 2 ได้นะ
ได้โหลดมาหรือเปล่า
ไม่น่าจะได้โหลดครับผมดูทรงแล้วเงียบ
ยิ้มยิ้มนะยิ้ม เมื่อวาน <laughs> ยิ้มนะครับโอเคก็เป็นตัว
โอเค
Atmos ตัวเริ่มต้นเลยขนาด4นิ้ว
ใช่ต่อไปก็เป็นตัวสุดท้ายหรือท้ายสุด
จะเป็นลำโพง ceiling
ceiling ของเรา
ขนาด4นิ้วซึ่งขนาดดอกมันเล็กจริงๆเล็กมากทางเราก็ไม่ได้เอามาทำตลาดอะไรมากมายแต่ถ้าใครสนใจจริงๆก็สามารถสั่งได้
เล็กเล็กเล็กมาก ใช่ สามารถสั่งเป็นเคส by เคสได้คือ
ก็จะเป็นรุ่น Pro 14 RC
ดอก4นิ้วก็อาจจะเล็กเกินไปสำหรับใครหลายคนเขาก็เลยจะมาสตาร์ทที่ 6.5 นิ้วกัน
ใช่ก็จะของเราก็จะเริ่มที่ขายดีๆก็จะเป็น Pro 16 RC เป็นตัว Atmos
เพราะเขามีโปรโมชั่นด้วยที่ราคา drop ลงมาโอ้เรียกว่าราคาดีนะต่อใบของ Klipsch
9,900 นะ ใช่ก็ตัว Pro 14 RC ก็ขนาดประมาณ 3.5 นิ้ว 4 นิ้วอะไรประมาณนี้
อ๋อ 3.5 แสดงว่าถ้าเกิดห้องแบบไม่ใหญ่มากตัวนี้ก็เป็นโจทย์ที่ดีเลยใช้ระบบ2ตัวจุด2สบายเลยนะ
ใช่แล้วก็ ใช่ครับผมกำลังขับก็อยู่ที่ประมาณ 30 วัตต์
โอ้30 วัตต์เอง
ก็คือห้องเนี้ยถ้าลักษณะลำโพง Atmos ตัวเนี้ยก็คือถ้าแนะนำจริงๆก็เป็นเหมือนห้องที่มันมีห้องที่มีข้างบนชั้นลอย
ครับ
หลังคาเตี้ยๆอันเนี้ยผมว่าน่าจะเหมาะ
อ๋อหลังคาเตี้ย
เพราะว่าพื้นที่มันไม่ได้สูงมากแต่ถ้าเกิดพื้นที่สูงมากเราก็จะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่
อืม ใช่อ๋อถ้าพื้นที่สูงมากมาไม่แนะนำอยู่แล้ว
เพราะว่าบางผมเคยเห็นบ้านลูกค้าบางท่านเนี่ยก็คือเขาจะมีชั้นลอยด้านบนคือลอยเพดานสูงประมาณ2เมตรเอง2เมตร2เมตร5เลยไหมเราคือเราเดินสบายอย่างเงี้ยก็ตัวเนี้ยก็ถือว่าเหมาะถ้าเป็นตัวเริ่มต้นนะ
จะมีบางที่เขาแบบเพดานสูง4 เมตรเคยเห็นอยู่
อันนั้นก็ไม่ค่อยแนะนำอันนั้นก็จะเป็นอาจจะเป็น180ไปเลยหรือตัว
<laughs> ไม่แนะนำ
18 RC ไป
ถูกต้องคือไม่งั้นน่ะเสียงที่ส่งลงมากำลังมันจะไม่ถึง
ใช่ครับผมกำลังก็จะไม่ถึงนะฮะ
โอเควันนี้ก็
ก็ ประมาณนี้
โจทย์สำหรับ
ลำโพงเริ่มต้นของ home
3-4 นิ้ว
ใช่แต่จริงๆมันก็จะมีตัว
นะครับผมว่าเรามีตัวอะไรบ้าง
Theater Pack ซึ่งเราก็ present ไปหลายรอบแล้วตัว Theater Pack
เราก็เลยไม่ได้เอาเข้ามา
หลายๆท่านก็แล้วก็ตู้ sub ก็ตามเลยว่าเราชอบรุ่นไหนเป็นรุ่น R ก็โอเครุ่น SPL ก็ดี
คือมันดีทั้งสองแบบแหละอยู่ที่งบประมาณของเรานะครับผม
ใช่ครับผมหรืออยู่ที่การเซตกันนะฮะ
คือการเซตมันก็ ต้องบอกว่าถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ทำให้คุณไม่ต้องมาขยับรุ่นคุณแค่เซตให้มันถูกต้อง
ใช่
เสียงก็เปลี่ยน
ใช่ครับผม
นะครับผม
หรือหา
กูรูหากูรู
คน ท่านที่แบบกูรูหลาย ๆท่านก็
อ่า
มีการเซตมีการรับจ้างเซตอะไรพวก่นี้ก็ถือว่าทำตอบโจทย์ได้ดีเช่นเดียวกัน
ใช หรือว่าคุณอาจจะว่างอยู่ที่บ้านคุณก็อาจจะเอาไมค์เซ็ตมานั่งฟังเองเพราะว่าคุณฟังเองทุกวันคุณจะรู้จุดว่าเอ้ยตรงไหนที่เราปรับแล้วมันดีขึ้นอะไรตรงนั้นนะครับผม
อ่า อ่า มันไหนมันบอดบอดไปเออใช่อันนั้นก็เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่ง
ก็ถือว่าเป็นอีกความสนุกความเพลิดเพลินสำหรับคนเล่นเครื่องเสียงนะที่มาได้มาจับมาหมุนอะไรเล่นตรงนี้นะครับผม
อ่า ใช่ครับผม ก็ถือว่าสนุกเพลิดเพลินกันเลยทีเดียวการอัปเกรดสายลำโพงสายอะไรพวกนี้
ใช่ หลายอย่างหลายอย่าง
ก็ถือว่าหลาย ๆ ตัวเป็นตัวนำพาให้เสียงดีขึ้น
ใช่เหมือนกับแต่งรถแต่งมอเตอร์ไซค์อะไรประมาณนั้นนะครับผม
ใช่ไหมครับผม นะฮะโอเคก็ประมาณนี้ถ้ามีท่านใดมีข้อมูลสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ inbox อะไรกันเข้ามาหรือสอบถามในเพจทิ้งข้อมูลไว้
ได้ วันนี้เรา ทิ้งข้อมูลไว้เราจะได้มา
ก็จะมีคนมาตอบหลาย ๆ ท่านมาตอบช่วยกันตอบ
แจกแจงให้ฟัง
ใช่ครับผม
แล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับปลายปีนี้เราจะมีงานไปออกงานของทาง
What Hi-Fi
What Hi-Fi ใช่ What Hi-Fi ใช่
ก็จะเอาตัวลำโพงตัว Cinema
Cinema ไปออก
ที่มันเป็น Cinema รุ่นใหญ่สุดเลยของ Klipsch นะ
แต่จะเป็นแบบตัว Cinema รุ่นใหญ่แต่เป็นแบบ size mini นะ ครับผม
size mini ซึ่งราคาก็จับต้องได้
ราคาแบบน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารัก
<laughs> นะครับผม
ก็ร่วมกับทางร้าน Theater House
Theater House ก็ช่วงธันวาคมวันที่
ก็ประมาณ วันที่
8-9 ป่ะ 7-8-9 ถ้าจำไม่ผิด
8-9 ใช่ไหม ประมาณนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาประชาสัมพันธ์กันอีกทีหน้าเพจ
อันนี้ก็คือประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนสำหรับใครที่แบบอั้นแบบเอ้ยเมื่อทำไมปีนี้ไม่มีงานเครื่องเสียงเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านคุณต้นวัดไฮไฟทางด้าน
อ่า
Audio File หรือว่าทางด้าน
ครับผม
Audio ไนก็เขาจะเริ่มมีการขยับ
เริ่มมีขยับแล้ว
การจัดงานแล้วก็มา
ก็จะเริ่มหน้างานแรกก็น่าจะเป็นที่ไหนนะ
มนเทียนที่ทางของคุณต้นนั่นแหละน่าจะเป็นงานแรกแล้วก็ของ
อ๋อครับผม
Audio File ของทางนิตยสารของเขาก็จะเป็นงานที่2 ของเดือนธันวานะครับผมก็
อืม ครับผม ก็
ถ้าเกิดมีประชาสัมพันธ์เราจะมาประชาสัมพันธ์ให้
อืม
ว่าตัวไหนจะไปออกงานแล้วเราจะเจอกันวันที่เท่าไหร่ห้องไหนชั้นอะไร
อืมมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่แล้ว
เราจะมาสรุปอีกทีนึง ใช่
ก็เดี๋ยวมาเจอกันในงานโรงแรมมณเฑียร
ได้เลยถ้าเกิดมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็แนะนำเข้ามาได้แล้วเราจะมีข่าวประชาสัมพันธ์อะไรเราก็จะมาฝากกันเรื่อยๆนะครับ
อืม อ่า อ่าได้เลยครับผม
สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อน
จ้ะพบกันเจอกันอาทิตย์หน้า
เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ